วันนี้จะพานกไปเที่ยวค่ะ แม่อยากเที่ยว ก็ใส่อาหารแล้วก็ทิชชู่ไปนะคะ ใส่กระเป๋าสะพายไปแบบนี้เลยนะคะ เตรียมก่อนวันจันทร์ต้องไปหาหมอที่ศิริราช ก็คงต้องพาไปเพราะว่าต้องป้อนอาหารทุกชั่วโมง วันนี้วันที่10ของการเลี้ยงน้องนะคะ อาหารตอนแรกพี่เพนให้สมาร์ทฮาร์ทนะของลูกหมา แล้วก็อันนี้กลับไปบ้านใช่ไหมไปศิริราชมันไม่มี ยี่ห้อนั้น ก็ได้กว่าจะได้ของลูกหมา เนี่ยไป3ที่ของเพชรดีกรีนี่จะนิ่มๆมีน้ำผสมเยอะ แต่ว่ากินดีทั้งคู่น้องชอบทั้งคู่สมาร์ทฮาร์ทที่จะแห้งๆ ถ่ายออกมาก็สีแบบอาหารเลยค่ะ อาจจะมีสีขาวนิดนึงผสม น้องก็จะอ้าปาก แบบรอเลย จะถอยไปไหนนั่นน่ะ กระเพาะพักที่คอเป่งเกือบแตกเลยนะคะ ไม่ค่อยกล้าป้อน ยังร้องจะกินอีกนะเนี่ยเห็นไหม วันที่11แล้วค่ะ ของการเลี้ยงนะคะ มีปีกกว้างแผ่กระจายแล้วค่ะ แล้วก็มีขนเป็นนกหลังอานเลยค่ะเนี่ย มีขนขึ้นที่หลัง ตามหัวขนตาก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ที่ขา แล้วก็ใต้ท้อง นี่ วันที่12แล้วค่ะ มีขนเต็มแล้วตามใต้ตัวหน้าอกมีหมดเลย เดี๋ยวไปเป็นให้ดูที่ขนที่หน้าอก เอาหนู เห็นไหมเนี่ย อุ้ย น้องอายุ13วันแล้วค่ะ ขนขึ้นเต็มเลย หางก็ยาว หลังก็เต็มไปด้วยขน ท้องก็เต็มไปด้วยขน นี่พี่ก็เก่งเป็นแม่นกตอนนี้ เก่งเลี้ยงนกเก่ง
จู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 
ดูสิดูสิ
โอ้ย ไม่เห็นจะเหมือนของมิ้วเลย